สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel สิทธิชัยวิเคราะห์ศึกชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาล ตะวันฉายกับมาซาอากิ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องตำนานคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวไทย ออกโรงวิเคราะห์และทำนายผลการแข่งขันของศึกชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เฉพาะกาล ระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทพบกับมาซาอากิโนอุริ นักสู้เลือดซามูไรในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่จะถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก จากสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ การเผชิญหน้าระหว่างตะวันฉายและมาซาอากิในครั้งนี้ถูกจับตามองจากแฟนมวยทั่วโลก เนื่องจากทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง จากผลงานล่าสุดที่ต่างเก็บชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้มาได้แบบไม่ครบยกในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยสิทธิชัยที่เคยผ่านประสบการณ์แลกเดือดกับทั้งสองคนบนเวที ONE และเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เฝ้ารอชมการต่อสู้ครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ และได้ใช้โอกาสนี้ออกมาวิเคราะห์ และทำนายผลว่าตะวันฉายหรือมาซาอากิ ใครจะได้เข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลไปครอง จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอทั้งคู่มาแล้ว ผมมองว่าตะวันฉายได้เปรียบในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสด พละกำลัง โดยเฉพาะลูกเตะที่หนักและคมกว่าพอสมควร ส่วนมาซาอากิอาจได้เปรียบในเรื่องประสบการณ์ชกคิกบ็อกซิ่งและการออกหมัดเป็นชุดมากกว่า แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นปัญหาสำหรับตะวันฉาย เพราะน้องเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากในช่วงหลังๆมานี้ และกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆครับ ส่วนรูปเกมจะออกมาสนุกแน่ เพราะเป็นไฟต์ชิงแชมป์โลก ซึ่งผมเชื่อว่าตะวันฉายจะเอาชนะได้ และมีโอกาสจบไม่ครบยกสูงด้วย เพราะมาซากิจะต้องเป็นฝ่ายเดินต่อยหมัด ซึ่งอาจเปิดช่องให้ตะวันฉายปิดเกมด้วยลูกเตะก้านคอครับ นั่นก็ถือเป็นความคิดเห็นของสิทธิชัยนะครับ เราต้องมารอรุ้นกันว่าศึกนี้คู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่แอดก็ยังมองว่าตะวันฉายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มฮอตเหลือเกิน ความแข็งแกร่ง ความดุดันเพิ่มขึ้นอย่างมาก รวมถึงความแม่นยำด้วย แฟนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ